NCR สายน้ำมันคุณภาพส่งออกกว่า 50 ประเทศทั่วโลก
ครับกลับเข้าสู่รายการของเรากันต่อนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Speed Talk ครับทาง TrueVision ช่อง 691 ครับ และ True Knowledge ช่อง 84 ติดต่อพวกเราครับ 02 530 9496 98 SMS 482 7772 พิมพ์ซีนวักตามที่ข้อความ ขอบคุณน้ำมันเครื่อง PTT Dynamic Super Common Rail Performa Racing Synthetic Performa Super Synthetic จากปตทขอบคุณเอลโมโตโฟเทคแรงดีไม่มีสะดุด เพิ่มพลังปกป้องเครื่องยนต์อย่างเต็มประสิทธิภาพบิ๊กไบค์ต้องเอลและขอบคุณยางรถยนต์ดีสโตนอีกขีดขั้นของความเชื่อมั่นทะยานมาแล้วทั่วโลก D-Stone Move the World ครับ
ในเบรกนี้นะครับก่อนอื่นเลยมีของมาแจกนะครับ
ครับ
เป็นเสื้อแจ็คเก็ตพร้อมผลิตภัณฑ์ยางรองส้นเท้าจาก NCR นี่ให้พี่เอ็กซ์ชูเสื้อแจ็คเก็ตหน่อย
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ครับคือผลิตภัณฑ์เป็นยางสำหรับรองส้นเท้าลดแรงกระแทก ใส่ในรองเท้าอีกทีครับผม
NCR Rubber นะฮะ โอ้โห
NCR คือหนึ่งในบริษัทชั้นนำของประเทศนะครับดำเนินธุรกิจด้านการผลิต และก็จำหน่ายปลีกส่งทั้งส่งออกแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากยางรวมถึงสายยางและท่อยางที่ใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมียานยนต์อุตสาหกรรม
ครับ
อาหารการแพทย์การขนส่งการเกษตรชลประทาน และก็ก่อสร้างรวมถึง OEM ด้วยนะครับ
อืม
ต้องขอบคุณบริษัท NCR Rubber Industry นะครับที่นำของรางวัลมาแจกกติกาครับง่ายๆคำถาม
ครับ
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
ฮะ
ถ้าได้ยินต้องรู้แน่นอน NCR ผลิตสินค้าอะไร
อืม
ข้อ A สายน้ำมันแก๊สโซฮอล์ไบโอดีเซล ข้อ B น้ำมันเครื่องนะครับตอบมาได้นี่ขึ้นหน้าจอแล้ว
ครับ
มี choice ให้เลือก ร่วมสนุกกับเรานะครับแจกของรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่า 1,000 บาทจำนวน2รางวัลก็คือเสื้อแจ็คเก็ตกับยางรองส้นเท้านี้
ครับผม
อ่ะมา
NCR สายน้ำมันคุณภาพส่งออกกว่า 50 ประเทศทั่วโลก